ทริปเที่ยวนะครับนี่ทริปเที่ยววันหยุดนะครับอันนี้นะที่ไปภูทับเบิกนะครับ ภูทับเบิกนะครับไปเที่ยว นะครับ ทั้งหนาวๆนะครับขึ้นภูไปเที่ยวนะครับ นี่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับเพิ่นไปหาขี่รถเที่ยวนะครับ บ่ไปภูทับเบิกกับไปเขาใหญ่นะครับนี่นะครับ มวนมวนนะครับ หาขี่รถเที่ยวนะครับ วันหยุดนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นคนมีเงินนะครับขี่รถคันละ เป็นล้านนะครับ คันละห้าแสนหกแสนเจ็ดแสนถึงล้านนะครับแต่ละคันนะครับ พากันไปเที่ยวนะครับ นี่นะครับ ไปแล้วครับ มีแต่คันแรงๆนะครับ ไปแล้วครับ โอ้ ครับได้เป็น สองร้อยนะครับรถรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับบางคนก็มีผู้สาวไปน้ำนะครับ มีผู้สาวน้อยไปน้ำนะครับ อ่าบางคนก็ไปผู้เดียวนะครับส่วนมากไปผู้เดียว นะครับ ก็ที่เป็นตะมวนอยู่นะครับตะมวนนะครับ ไปขี่รถ พากันขี่รถไปหาเล่นหาเที่ยวนะครับ ตะมวนอยู่นะครับ คนเพิ่นก็สิเป็นคนผู้มีเงินนะครับเป็นคนผู้มีเงินเพราะว่า มีเวลาว่างไปเที่ยวนะครับ สำหรับอ่าคนขับรถคือผมก็ บ่ได้ไปเที่ยวดอก ขี่รถถ่ายคลิปนี่แหละมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งนี่แหละครับ ส่วนมากก็อยู่บนท้องถนนนะครับ อยู่ท้องถนน บ่ได้ไปไส อยู่บนถนนนี่แหละ ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำนะครับ จนฮอดพุ่นละ ทุ่มหนึ่งนะครับ นี่อันนี้มีกล้องอีกนะครับนี่กล้องกล้องนะครับ ถ้ามีกล้องเขาต้องผ่อนลงนะครับนี่ ที่สักเก้าสิบพอนะครับมีกล้องนะครับ นะครับกล้อง กล้องจับความเร็วนะครับ ไปแล้วครับคน รถแรงนะครับรถแรง ไปแล้วครับ อีกคันหนึ่งไปแล้วครับ ตามหลังมาอีกเป็นสิบนะครับ ตามหลังมาอีกเป็นสิบนะครับ เราต้อง ลบลบเปิดจักหน่อยนะครับนี่ มีทั้งบิ๊กไบค์นะครับ บิ๊กไบค์กับมีนะครับ โอ้ ความเร็วก็หลาย ตำรวจก็จับบ่ทันนะครับกล้องก็จับบ่ทันนะครับนี่ นี่มีกล้องนะครับนี่ เราต้องระวังนะครับเดี๋ยวผมลบเว้นก่อนนะครับเพราะว่าผมบ่ขี่เร็วไปออกเข่าซ้ายนะครับเข่าซ้าย นะครับ เมื่อมีโอกาสและจังหวะ เฮาก็หลบให้เฮาก็หลบซ้ายให้นะครับ บ่ได้สิขี่ในตลอดนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี่มัน มีรถมอไซค์มานะครับฝั่งฝั่งซ้ายก็เลย ต้องรอจังหวะก่อนจักหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวเจอเหตุการณ์ดีๆนะครับสิมาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ